กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสามชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสามชัย ครอบคลุมพื้นที่สี่ตำบลในอำเภอสามชัยได้แก่ ตำบลหนองช้าง ตำบลสำราญ ตำบลสำราญใต้ และตำบลคำสร้างเที่ยง มีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายจำนวน สิบหก โรงเรียน หนึ่ง สาขาประกอบด้วย โรงเรียนขนาดเล็ก สิบ โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลาง หนึ่ง โรงเรียน และโรงเรียนขยายโอกาส ห้า โรงเรียน มีผู้บริหารทั้งหมด สิบสี่ คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการ สิบสาม คน รองผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คน กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสามชัย เป็นการรวมตัวของสถานศึกษาในอำเภอสามชัย เพื่อจุดมุ่งหมายในการพัฒนาสถานศึกษาในรูปแบบของความร่วมมือ มีเป้าหมายวัตถุประสงค์ร่วมกัน มีคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย โดยมีดรพรเพ็ญฤทธิรัน ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เป็นศึกษานิเทศประจำกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสามชัย คณะกรรมการกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาประกอบด้วย ประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสามชัย นายจีรพันธ์ยี่สารพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนท่านาจารย์วิทยา รองประธานคนที่หนึ่ง นายรักพรชะตา ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแสงราชพัฒนา รองประธานคนที่สอง นางสาวเอ็มออนผลบุภพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองช้าง เลขานุการ นางสาวคณิษฐายี่สารพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกรุงใหญ่ภายใต้การบริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์สมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ในยุคที่การศึกษาเป็นไปด้วยความท้าทาย มีครูเป็นผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ครูต้องทำงานหนักเพื่อให้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวัง อีกทั้งนักเรียนต้องเผชิญกับภาระทางการเรียนรู้ และการใช้ชีวิตประจำวัน ผู้ปกครองต้องคอยสนับสนุนโดยมีข้อจำกัดต่างๆ นานา กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสามชัย จึงมีแนวความคิดการดำเนินงานที่ทำให้โรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย ประสบความสำเร็จในการลดภาระต่างๆ เหล่านี้ กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายเรียนดีมีความสุข เพื่อลดภาระของนักเรียนและผู้ปกครอง โดยมุ่งเน้นการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นจึงมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอน และระบบการบริหารจัดการในโรงเรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ โดยใช้หลักการดำเนินงาน วันคุณสุข ส่งเสริมการเรียนดี มีความสุขของนักเรียน ตามบริบทของโรงเรียนและชุมชนดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งเสริมให้ผู้บริหารเป็นผู้ขับเคลื่อน ครูและบุคลากรเป็นผู้สร้าง และใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี Content Center ในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล สอง มีโรงเรียนนำร่อง หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ เป็นต้นแบบอย่างน้อย หนึ่งโรงเรียน ในแต่ละอำเภอหรือเขตพื้นที่การศึกษาได้แก่ โรงเรียนสามชัยอุดมวิทย์ เพื่อนำร่องการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ และต้นแบบให้กับโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย สาม มีระบบแนะแนวการเรียน โคชชิ่ง และเป้าหมายชีวิต ร่วมกับภาคีเครือข่ายได้แก่ โรงเรียนสามชัยและโรงเรียนเอกชนทั้งภายในและภายนอกพื้นที่ สี่ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ด้วยการส่งเสริมวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาสมรรถนะกำลังคนระดับเทคนิค โดยมุ่งเน้นการผลิตและพัฒนากำลังคน ในสาขาที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ที่ตรงความต้องการของตลาดแรงงาน สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ ได้แก่ หนึ่ง ตลาดโคกช้างสร้างอาชีพ ของโรงเรียนโคกกลางวิทยาและโรงเรียนท่าช้างรัฐประชาพัฒนา สอง กิจกรรมส่งเสริมนักเรียนให้มีรายได้ระหว่างเรียน ตามโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองกรุงใหญ่ กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสามชัย ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของนโยบาย เรียนดีมีความสุข เพื่อลดภาระของนักเรียนและผู้ปกครอง โดยมุ่งเน้นการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสามชัย ได้รับรางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รักษามาตรฐานระดับเพชรจำนวน หนึ่ง โรงเรียน ระดับเพชรจำนวน สี่ โรงเรียน ระดับทองจำนวน สอง โรงเรียน และระดับเงินจำนวน สาม โรงเรียน สอง โรงเรียนโคกกลางวิทยา ได้รับรางวัลผลงานคุณภาพต้นแบบด้านที่ สาม การมีงานทำมีอาชีพ โรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สาม โรงเรียนสามชัยอุดมวิทย์ ได้รับรางวัล Equity Award สองพันยี่สิบห้า รางวัลเกียรติคุณสำหรับผู้สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา